สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 สีมงคลวันนี้จะมีสีฟ้าสีแดงและสีชมพู เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 7 และเลข 8 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 123 126 128 237 238 378 371 781 782 และ 813 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 12 13 17 18 23 27 28 37 38 และ 78 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเต็มอายุย่างพศเกิดมาที่เกิดนะคะของพ่อแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญนะคะบุญกฐินบุญผ้าป่าบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆ ถ้ามีการโอนเงินไป เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 65192 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆ วันนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้นะคะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม คือสื่อนำโชค หรือถ้าไม่มีรถส่วนตัวไปรถรับจ้างรถประจำทาง สังเกตทะเบียนไว้นะคะ ลองเสี่ยงดู รถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 17625 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ แล้วนอกจากนี้เลข4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เลขที่บัตรพนักงานก็เป็นสื่อนำโชคของคุณ วันนี้เสริมดวงโดยการโอนเงินทำบุญให้กับพวกมูลนิธิสัตว์ต่างๆ น้องหมาน้องแมวนะคะ5 บาท 10 บาทตามกำลังของคุณ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชค และสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 83621 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้ช่วงนี้ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือรอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารช่วงนี้เลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะคือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันโดยการโอนเงินทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 14208 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 21375 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อหากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ สำหรับนอกจากนี้นะคะ เลขเด่นสื่อนำโชคของคนวันพฤหัสเนี่ยเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะ คือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 41059 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะสื่อนำโชคนะมาจากกุมารมาจากตาไข่ เลขธูปตาไข่เลขประจำองค์กุมารนะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ และนอกจากนี้นะคะ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ลองเสี่ยงดูนะอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ 116082 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้นะคะ ถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ คุณมีโชคกับเด็กนะคะ หรือจะเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญนะคะให้กับผู้มูลนิธิเด็กต่างๆ เด็กอ่อนเด็กพิการนะคะ หรือ โรงพยาบาลเด็กนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์19478นะคะเวลาซื้อนะคะซื้อ 9 ก็ต้องซื้อ 6 ซื้อ 6 ก็ต้องซื้อ 9 ด้วยนะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดี กับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันไปทั้งวันนะคะ สวัสดีค่ะ